สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สาวทุ่มเงินเช่าป้ายโฆษณาให้บทเรียนแฟนนอกใจแค่สามประโยค แต่ใครอ่านก็ร้องโอ ตามรายงานของสำนักข่าวเดลิสตาร์บัญชีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์บนถนนในลอนดอนประเทศอังกฤษ ผู้คนพากันฮือฮาเมื่อหน้าจอโฆษณาขนาดใหญ่ขึ้นข้อความจากผู้หญิงชื่อซาร่าที่ฝากไปถึงแฟนหนุ่มที่คบหากันมานานถึงเจ็ดปีครึ่ง เนื่องจากล่าสุดเพิ่งจับได้ว่าเขานอกใจ โดยข้อความที่เธอทุ่มเงินไม่ใช่น้อยๆจ่ายค่าเช่าจอโฆษณาดิจิทัลขนาดใหญ่ใจกลางลอนดอน มีใจความเพียงสามย่อหน้าเท่านั้น แต่ทำเอาผู้คนที่บังเอิญผ่านมาอ่านต้องตกตะลึงตาค้างอ้าปากเหวอ จนต้องหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายเก็บไว้โดยข้อความบนหน้าจอระบุว่าถึงแฟนที่นอกใจฉันแดเนียลปาเตล ฉันเห็นข้อความหมดแล้ว ดูเหมือนว่าเจ็ดปีครึ่งนี้จะสูญเปล่า ขอให้สนุกกับงานของคุณนะ ไอสารเลวไร้ศีลธรรม จากซาร่า ตามรายงานระบุว่าซาร่าบังเอิญค้นพบความจริงผ่านข้อความแชทว่าแฟนของเธอที่คบกันมาเจ็ดปีครึ่งกำลังนอกใจเธอ จึงตัดสินใจเขียนจดหมายและตีพิมพ์บนจอโฆษณาเพื่อให้แฟนหนุ่มต้องอับอาย และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าการลงทุนของเธอจะคุ้มค่าอย่างมาก เมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวกระจายไปทั่วโลกออนไลน์แล้ว และชาวเน็ตต่างรอลุ้นบทสรุปของเรื่องนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ